นะครับดอนลาใช่ไหม
ครับ สวัสดีครับ
มันมีกล่องสองทางเลยทางหนึ่งหาเดือนสกาวทางหนึ่งมาทางคนพร้อม
บ่ บ่โอ
แม่
อ้าว้
เด็ดตัว
โอ้คุณแม่คือเฮ็ดเป็นอ๋อ
หมอมันมันนั่นนั่นมันเป็นกล่องนี่เลย
มันเป็นแบบใดลูก
นี่เดีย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 
อืม
กล้องรุ่นใหม่
นี่เดีย
อืม
มันจะเป็นหันหน้ามาจังซี่เด้มันมีสองหนึ่งอันหนึ่งสองน้อย
อ๋ อ
โอ
อันหนึ่งข้างหน่อย้หันหน้าข้างแม่นว่าอันหนึ่งก็ว่าหันหน้า
อ๋อ
จ้ะ
ข้างหนูจังซี่นะจัง้ซี่นะ
โอ โอ้มันมัน
ระบบระบบ ผู้กำกับ
โอ้
เบิ่งเลขเบิ่งเลขอย่าสิไปโฆษณาโทรศัพท์
เอาไปหาซื้อมาเด้อเนาะจังซี่เนาะเพราะว่าบางทีมันอัดตัดต่ออัดได้ได้
เออ ลูกเพิ่งซื้อเพิ่งซื้อมาให้บ่
แม่นพอดีมันอัดตัดต่อได้เฉพาะใน ในหยังก่อนนั่นดอน
ใน
ในคอม
ในคอม
แม่น
มันเฮ็ดจังซี่สำหรับเป็นฉากเป็นฉากไปนะ
อืม แต่อันนี้
อันนี้เขาสำหรับเฮ็ดมาเฮ็ด ตัดต่อโดยเฉพาะ
เขา
แต่ตอนเราจะปล่อย
นะคะ
ตัดต่อภาพยนตร์เลย
อัน มันเออมันมันมีสองด้านเลยเนาะลูกเนาะแพง
แม่นแม่นค่ะ แม่น มันมีหลายรูปแบบ
แพงบ่เลยลูก
สี่หมื่นค่ะซัมซุงรุ่นใหม่ล่าสุดไปซื้ออยู่ที่สว่างแดนดินเด้อ
อ๋อก็เอา
เพิ่นขายอยู่
อ่า
ก็
บอกเซลล์นำบ่ชื่อเซลล์
เซลเซลเซล
ชื่อ
ชื่อเจมส์
อืม
เจมส์โอเค
อืม เดี๋ยวคันคุณแม่พ่อก็สิให้ลูกคุณเราไปซื้อให้เที่ยวก้อนกัน
ครับ ครับอัน
บริการดีดีอำเภอสว่างแดนดินของเรา
เออ เที่ยวก้อนกับเจ๊แดงพาไปซื้อมันนี่ก็ลูกสาวพาไปซื้อเลย
ค่ะบริการดีดีเจมส์เพิ่น
คันไปบอก เซลล์ที่ชื่อว่าเจมส์ปุ๊บนี่บอกว่าเดือนสกาวแนะนำมาเลย
แม่นแม่น
เปิด
ก็
ไผอยู่ไผอยู่ที่สว่างเนาะ
สิลดลด
แม่นก็สิได้ราคาแ
เพิ่นอยู่
เปิด
พงขึ้นอีกจักหน่อย
มีเปอร์เซ็นต์
แม่นเพิ่นอยู่ศูนย์
อืม
เอ ไอ เอส นั่นล่ะนะคะ
อ๋อ
ไปเลยว่าซื้อเจียมเนาะเนาะบ่เดือนสกาวเพราะว่าเพิ่นบริการดี นะฮะเอาเบิ่งตัวเลขแนวทางกันเลยกัน
กำลังเฮ็ดเด้อพี่น้องกำลัง
เพราะว่าเอฟซีสว่างเบิ่งหลาย
กำลังตัดค่ะกำลังพอแต้มกำลังเบิ่งกำลังตัด
กำลังตัดเนาะ เบิ่งแนวทางให้ก่อน
สูตร ค่ะสูตรแม่สาวดำพารวยพอดีพ่อเพิ่นกำลังสิตัดให้
ค่ะ
สรุปให้ค่ะพ่อเพิ่นสรุปให้
ค่ะ ชุดใดมันเข้าดีแม่
มัน
เอามาให้เอฟ
มันก็
ซี เพิ่นเบิ่งแหน่โชว์ไว้นะ
ได้ลูกเพิ่นอัน เอฟ ซี เพิ่นฮู้อยู่ตลกอันสูตรคุณแม่สูตรอันสูตรเด่นสี่ตัวนะลูก
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งพอแต้มมันตัดออกพร้อมกันกับสาวดำเนาะ
แต่เพิ่นค่ะ ไปเบิ่งตอนเพิ่นอันเพิ่นสรุปพี่น้อง
นี่ว่าชุดนี้มันเข้าดีวะแม่
มันมันมันมีคำมันเขาหมดจากทุกชุดแล้วลูกเนี่ยมันมีแค่สี่ตัวเนี่ยลูก
อืม
ไอ้เลขไอ้เลขไอ้เลขเลขสามตัวมีแค่สี่หางสองตัวมันมีแค่หกตัวแต่มันเข้าทุกงวด
ค่ะ
นี่งวดที่เก้าจ้ะบางทีงวดบางทีมันก็เข้าหกใบ
ค่ะ
หกใบเนี่ยลูกมันเป็นเนี่ยนะพ่อแล้วจดไปหมดแล้วกำลังสิสรุปลูก
อ๋อค่ะอันนี้
กำลังสรุปอืมสรุปสรุป
อ๋อตัวเลขของคุณแม่นี่มีหลายชุดแม่นบ่ครับ
รอ
ค่ะมีมีสิบชุด
ครับผม
งามมันเลขออกมันสิเข้าหกชุด
ค่ะ
ห้าชุดจังซี่นะลูกชุดละ
อ๋อ
มันเป็นใบละชุด
ครับผม
ใบละสูตรนะลูกใบละสูตร
ครับ
แต่ว่าสูตรนี้มันจะเขาอยู่มีเจ็ดสูตรแปดสูตรเก้าสูตรสิบสูตรนี่เขาไปอยู่เจ็ดสูตร
แต่ ค่ะกันผู้มีเงินซื้อ ซื้อเนี่ยมันบ่มีขาดทุนน่ะนะลูก
อ๋อถ้าซื้อชุดในเจ็ดสูตรนี้แล้ว
อ๋อ
ค่ะใน
บ่มีขาดทุน
แต่ในในในสิบใบเนี่ยมันใบละสี่ตัวเองไงลูกนี่ใบละสี่หางนี่
ครับ
อืม
ครับแล้วที่เอามาให้พ่อแต้มนี่ อยากให้พ่อแต้มคัดแม่นบ่ครับผม
เพิ่น ค่ะแม่นให้พ่อแต้มคัดให้เพิ่นสรุป
อ๋อให้พ่อแต้มคัดเน้นให้
เพิ่นคัดเน้นค่ะให้เพิ่นคัดเน้น
นะครับ อ๋ออันนี้เป็นสูตรของคุณแม่นะครับ
ค่ะ
เพิ่นคัดให้คันพ่อแต้มเพิ่นก็ว่าจั่งใดพ่อแต้มคันว่าเขากับสู่พ่อแต้มก็บ่อยากเอาปานใดพ่อแต้มว่าแม่นบ่พ่อแต้ม
ครับผม อ๋ออา ครับผม
กำลังเฮ็ดอยู่จ้ะ
นี่ครับ
พ่อแต้มกำลังเบิ่งกำลังคัด
พ่อแต้มกำลังคัด
มื้อนี้
ป๊าด คือหลายสูตรแท้คุณแม่ สูตรเลขแหม
นั่นนั่นแหละมันน่ะเข้าหลายเดะล่ะลูก
บ่ครับผม
สูตรมันสิใกล้เคียงกันกันยามมันเข้ามันสิเข้า
อ
สี่ห้าใบหกใบพู้นเดะลูก
ืม ครับผม
ค่ะ
ใบละสี่หางน่ะ
อ๋อสังเกตเบิ่งตัวเลขมันสิชนกัน
จ้า
นะครับ อย่างอันนี้เจ็ด
แม่น
กับ ศูนย์ ชนกันนะครับผม
จ้าแม่นนั่นล่ะ
อันนี้สี่
เพิ่นกำลังเฮ็ดให้
นะครับ สี่ ชน อันนี้ ห้า กับ สาม นะครับ อ๋อ มันเป็นจั่งซี้
จ้า
ป๊าด สูตรคือจั่งหลายแท้พี่น้อง
ตาลายเนี่ยเนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็สิตาลายเนี่ยแต่ว่าก็บ่เป็น
ครับ
แต่ว่าเราเราบ่ได้ให้เบิ่งเทื่อเดียวแหมลูกเพิ่นก็เลยตาบ่ลาย
หยัง ค่ะ
ครับผม
หรอกให้เบิ่งมื้อละชุด
อ๋อ
อืม
นั่นล่ะบ่แม่นเอาลงเทื่อเดียวสิบใบเด้ลูก
ครับ
มื้อนี้เราลงสิบใบเลยแต่ว่าเราสิมาเอานำพ่อแต้มคัดให้นะ
ลง จ้าอันอันนี้
อ๋อ
ค่ะ
คือให้เบิ่งว่าอันนี้ล่ะพ่อแต้มเพิ่นสิมาคัดให้
ครับ
คัดให้เบิ่งพอคัดแล้วเพิ่นมันสิได้จักโตซั่นเด้ลูก
คัดสูตรสาวดำกับ
ครับ ครับ
พ่อแต้ม
ปกติคุณแม่ลงแบบบ่ได้คัดบ่ครับ
มา
หรือว่าลง
บ่บ่ลงแบบนี้เลยมื้อละใบมื้อละชุดมื้อละชุดมื้อละสูตร
อ๋อ ครับผม
จ้า
อ๋อ นะครับพี่น้อง
แต่เอฟ ซีผู้เพิ่นติดตามนั่นเพิ่นคอมเมนต์มาว่าแม่สาวดำคือว่าให้ลูกลูกดอลลาร์ลูกเดือนสกาวทั้งพุ่นเพิ่นให้เพิ่นพอแต้มมื้อนั้นไปหาเพิ่นคือว่าให้เพิ่นลงว่าซั่น
เป็นเลขหลักร้อยหลักนั่นเนาะ
อ๋อ ครับผม
จ้ะก็เลยมื้อนี้ได้มาหากับดวง
อ๋อมื้อนี้
พอดีพอกันเนาะค่ะเนาะ
ดีพ่อลูก
ครับ
พ่อลูกพอดี
ก็เลยได้ตามกันมา
ครับเป็นโอกาส
<laughs> จ้ะ
นะฮะ
ดีนะครับมื้อนี้
เนาะ
จ้ะเป็นโอกาสดี
ฝากมามีกันเด้อค่ะเด้อ
สิบ ชุดจะคัดเหลือเพียงชุดเดียว
เนาะ
จ้ะ
เอามารวม เอามาโฮม
เอา
เอามาต่วมเอามาโต้มกันเลย
เอามาตุ้มเอามาจุ่ม
ให้มันตู้หมดลงก่อนนี่
<laughs> เอามาตุ้มกันเลย
เอามาจุ่มกันเลยให้พ่อ
เนาะ ให้มัน
นะครับ
แต้ม
เข้า
พ่อแต้มเพิ่นเออพ่อแต้มเพิ่นเป็นคนคัดคนตัดค่ะ
ลิ้นพันแล้ว ครับผม เพิ่นจะคัดตัวที่คล้ายกันออกมานะครับผม
จ้ะ
ตอนนี้กำลังคัดอยู่พี่น้อง อ๋อ ครับ นี่ครับสูตร ของคุณแม่เพิ่นสามตัวกะแตกโตดแตกตรง
งวดนี้เป็นงวดเป็นงวดที่งวดที่เก้าของงวดนี้
ครับ
ที่เก่าเนาะค่ะเนาะ
สามตัวนี้ก็แตกโตดแตกตรงเลยบ่แม่
จ้ามีหลักฐานชัดเจนย้อนเบิ่งได้เลยจ้ะ
อ๋อ นะครับผม
จ้ะนี่หลังงวดที่เก้าพอดี เอฟ ซี ว่าจังซั่นคุณแม่มีโอกาสมาก็ได้ไปพ้อลูกเดือนสกาว
ค่ะ
กับลูก
สายฟ้าค่ะ
สายฟ้า
ครับ
เมื่อวานนี่ก็มานี่มื้อกับเรามาพ้อพ่อแต้มมาพ้อลูกดอลลาร์
ครับ
นัดกันว่าจะมาให้พ่อแต้มเพิ่นเป็นผู้เป็นผู้เก่งเลยให้เพิ่นคัดนะลูกให้เพิ่นมาสรุปให้อืม
ครับผม ครับผม
อันเพิ่นสรุปได้จังซี่เด้อพี่น้อง
อันนี้เลข ของอัน สาวดำพารวยได้เอามาให้พ่อแต้มคัดให้เนาะ
ค่ะ ค่ะไปเพื่อสรุปให้ลูกของแม่สาวดำ
นะ จากสิบชุดนะฮะเหลืออยู่ที่หนึ่งชุด
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็
ค่ะนั่นล่ะ
เหลือหกชุดหนึ่งบ่พ่อ
ชุดเด่น
โอ้เท่านั้นแล้ว
มาตอนนี้ค่ะ
ชุดเด่นชุดรองแล้วก็
ปาด
พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เอาบัดนี้อันนี้เขาเก็บไว้เนาะสิบ่หลายตา
ชุดกันนะฮะ ค่ะ
พ่อแต้มเป็นผู้เป็นผู้สรุปให้คัดให้เด้อพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวแม่เบิ่งอันนี้ก่อนมัน
อ๋อนี่ที่ครับผม สิบชุด
เอา
เอาเบิ่งนำกัน
เดี๋ยวให้พ่อแต้มเว้าให้ฟังจักหน่อย
จะให้พ่อเพิ่นอธิบายค่ะ
คือสามกับศูนย์นี่เด่นสุด
ครับ ครับผม
เด่นสุด
ในสิบชุดเนี่ยบ่พ่อ
แม่น
อืม
ในสิบ
ก็แล้ว เก้านี่มันมาหกสูตร
ครับผม
ห้านี่ก็มาหกสูตร
ครับ
อืม
สี่ก็มาห้าสูตร
ครับ
ก็เลยเอาเก้ามาจับสามกับศูนย์เนี่ย
ครับผม
ห้าก็มาจับสามกับศูนย์
ครับ
สี่ก็มาจับสามกับศูนย์
ครับ
ฉะนั้นเราจับได้ออกมาสิ
อืมครับผม
ค่ามากตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำ
อืมครับตัวนำเนาะครับเนาะ
จับ
แม่นครับ
จับสามตัวแน่พ่อจักสามสี่คู่เนี่ย
สามตัวบ่
จ้ะมันเป็นสูตรสามตัวไหมพ่อ
สูตรสามตัวพร้อมสูตรสองตัวพร้อม
จ้ะแต่ว่าอัน
มันคัดบ่ได้นะหลักร้อยผมก็บ่ได้เฮ็ดหลักร้อยมันมันบ่รู้ว่าหลักร้อยเจียวตัวใด
พ่อ
ครับ
ค่ะ
เอ่อพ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 ่อมีหลักร้อยในใจพ่อสมมุติพ่อมีหลักร้อยเป็นศูนย์จังซี่พ่อหรือว่าเป็น
เออ
เป็นจังได๋จะเอามาใส่พ่อเพราะว่า สูตรนี้มันเข้ามันจะเข้าสามตัวได้พ่อถ้ามันเข้าสามตัวปั๊บมันสิเข้าสองตัวนำพร้อมจ้ะ
แม่นบ่ หลักร้อยผมคันเข้าๆเนาะเอาเข้าๆจังหน่อย
ครับ ครับผม
จ้ะเอาแต่ พ่อคัดมาจากสามชุดเนี่ยพ่อ
อืม
อ่าคัดให้ เอฟ ซี จากสามชุดเนี่ยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ร้อย
ร้อยสาม ห้าสามกับห้านะพ่อ
สามกับ แม่น
หลักร้อยเอามาดิพ่อเอาสามตัวพ่อ
บ่บ่จับให้กิฟซี่มาจับบ่เลยเพราะมันกระดาษมันเต็มไหมมันสิบ่มีหม่องเขียนมันสิ
อืม
ครับผม
หลายแม่น
อืม
ครับผม
บ่ครับ
อืม
แม่นครับผมแม่น
เออ
เอาสามกับหาไปใส่รถเนาะพอเตรียมเนาะ
คัด แม่น
ครับ
ห้าเก้าสาม
อืม
ครับ
แม่นบ่ห้าเก้าศูนย์ไปประมาณนี้
โอ้ไปประมาณนี้เนาะพี่
ครับผม
เออครับผม
น้องเนาะ พี่น้องเข้าใจเด้อค่ะเด้ออัน
อืม อืมบอกอยู่ซี่
สาวดำที่สาวดำเฮ็ดเนี่ยเน้นเป็นสูตรสามตัวค่ะคือถ้าเข้าสามตัวปั๊บ
อืม
ไอ้สองตัวนี่ค่ะสิเข้านำทุกทุกรอบสมมติสมมติว่าวันนี้มันออกสามศูนย์สามสี่มันก็สิเข้าที่สามสี่สี่สามนี่ค่ะ
ก็มาส้นกันอยู่ที่ห้าสามกับส้นเนาะ
ค่ะ แม่นจ้ะ
ครับ
ศูนย์สี่กันกับสี่ศูนย์เออก็
แม่นจ้ะ เพราะวันนี้ถ้าเข้าสามตัวปั๊บมันสิเข้าสองตัวบนทันที
เข้ากันอยู่
ครับ
อืม
จ้ะแล้ววันนี้คันพ่อว่าหลักร้อยมันเป็นสามกับห้าเฮากะที่พ่อเราคัดให้ได้หกตัวเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เอาสามใส่นี่เอาห้าใส่นี่เด้อพี่น้องนี่ใส่ทุกหลัก
อืม นี่บ่ตัวนี้ก็มีห้าสามสี่
จ้ะ
เห็นบ่
จ้ะ
เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นสี่สามกลับตัวไว้นำนี่มันเข้ากันอยู่ที่ที่จับแล้วนั่น
ค่ะ จ้ะอันแต่พี่น้องเบิ่งเด้อบัดนี้เด้อบัดนี้ตามที่พี่น้องเรียกร้องก็จังว่าเป็นยังดวงนะไปพ่อลูกพอดีทั้งสองคน
อืม
ทั้งลูกสายฟ้าทั้งลูกเดือนสกาว พ่อญี่ปุ่นแต่ว่าพ่อแต้มสาวดำได้มาพี่ ไอ้เทื่อสองเทื่อแล้วแต่หังบ่ได้อ่านคอมเมนต์เพิ่งอ่านคอมเมนต์ <laughs> เอา
ครับ <chuckles>